พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่สามเมษายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณแคทเธอรีน กะเวาเกรเตอร์แอคคลากานาในหัวข้อเรื่องโครงการ ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบแปดข้อห้า พระองค์ทรงวางพระทัยในพระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลเพราะฉะนั้นในบรรดาพระราชาแห่งยูดาห์ต่อจากพระองค์มา หรือในบรรดาผู้อยู่ก่อนพระองค์ไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ คุณแคทเธอรีนกะเวาเป็นพยานว่า
คุณแม่คะ ข้าวโพดกำลังโต ลูกสาวตัวน้อยของดิฉันอุทานออกมา ขอแม่ดูหน่อยสิ ดิฉันพูดแล้วคว้าถ้วยพลาสติกจากมือของเธอ ดิฉันแปลกใจ เพราะในที่สุด เมล็ดข้าวโพดที่เรารดน้ำมาหลายสัปดาห์ก็งอกออกมาแล้ว การปลูกข้าวโพดเป็นโครงการของโรงเรียนที่ลูกสาวของดิฉันมีกำหนดส่งในสัปดาห์ถัดไป ดิฉันหมดความหวังหลังจากผ่านไปแปดวัน และวางแผนที่จะทิ้งทุกอย่างลงถังขยะในเช้าวันนั้น ดิฉันเคยพูดกับลูกสาวครั้งหนึ่งว่า เป็นการเสียเวลาและเสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์ แต่เธอกลับตอบอย่างมั่นใจว่า ครูของหนูบอกว่ามันจะโตค่ะ และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ไม่น่าแปลกใจที่พระเยซูตรัสในพระคัมภีร์ลูกาบทที่สิบแปดข้อที่สิบหกว่า เราต้องมีความเชื่อแบบเด็กๆ ลูกสาวของดิฉันวางใจในคำพูดของครู และรดน้ำต่อไปนานอีกหลายวันหลังจากที่ดิฉันยอมแพ้ ในทำนองเดียวกัน พระเจ้าต้องการให้เรายึดมั่นในความเชื่อ แม้ว่าเราจะท้อแท้จากสถานการณ์ปัจจุบันก็ตาม กษัตริย์เฮเซคียาจวนจะสิ้นหวัง เมื่อเขาได้รับคำขู่ครั้งที่สองจากกษัตริย์อัสซีเรีย แม้ว่าพระเจ้าจะทรงรับรองว่าเขาจะรอดแล้วก็ตาม เพื่อระงับความสิ้นหวัง เขาจึงเล่าให้พระเจ้าฟังเป็นการส่วนตัว และพระเจ้าก็ทรงปลดปล่อยทั้งเขาและกรุงเยรูซาเล็ม เช่นเดียวกับกษัตริย์เฮเซคียา ขอให้เราวางใจในพระวจนะของพระเจ้าต่อไป เพราะพระเจ้าทรงสัตย์ซื่ออยู่เสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อเสมอ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อมั่นใจในพระวจนะของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมั่นใจในพระวจนะที่ไม่มีวันสูญสิ้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ